Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนเล่าข่าวกันนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกลิเวอร์พูลยินดีค้าแข้งกับแอนฟิลด์เพิ่มเติมจากสัญญาปัจจุบันที่จะหมดลงในปี 2025 ต่อให้ผูกมัดต่อไปอีกแค่ 1 ปี ทว่าที่เคืองคือวิธีการเจรจาของฝ่ายบริหารให้แก่หนึ่งในแข้งสำคัญสุดของทีม มันน่าหงุดหงิดรายงานจาก The Athletic FC ว่าหลังจากแข้งวัย 32 ปีออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์สุดท้ายว่าอาจเป็นเกมพบแมนซิตี้หนท้ายที่แอนฟิลด์ส่งสัญญาณให้กับความไม่พอใจยังฝั่งบริหาร ล่าสุดเริ่มมีทิศทางแนวบวกบ้างว่าซาร่าอาจจะยอมรับข้อเสนอในระยะสั้นร่วมงานเพิ่มการันตี 1 ปี ตามระเบียบสโมสรเรื่องอนุมัติสัญญาใหม่แก่แข้งอายุเกิน 30 ปีขึ้นไป แต่กว่าจะสามารถเจรจาลงปากกาประกาศทางการก็ต้องเคลียร์ใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะวิธีการปฏิเสธของฝ่ายผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งดูว่าไม่ให้เกียรติกับดาวซัลโวสูงสุดของทีมเวลานี้มูฮัมเหม็ดซาร่าเวลานี้เล่นไปแล้ว 20 นัดทุกรายการทำไปแล้ว 13 ประตูและ 11 แอสซิสต์ผมว่านะครับทางด้านของสโมสรนะครับไม่รับคนอายุเยอะ แต่ก็จะปฏิเสธไปก็ไม่ได้นะครับ เพราะโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นคือแข้งที่ดีที่สุดในตอนนี้ของลิเวอร์พูลขาดเขาไปอาจทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ถ้วยและก็ไม่ได้แชมป์ในปีนี้ โอเคครับยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมกดใจและกดติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน